นั่นดี โอ้เรียบร้อยครับผมการข้อไปเลยบ่ เอา เดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อนขันมันบ่ไปก็จังเอาครับผม เอ้าดังนี่ก็โดนคือกันตัวนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับผมมื้อนี้ กับบ่ายแหละครับ 4:30ครับผม มื้อนี้นั่งอยู่กลางทุ่งนาแหละครับผม มื้อนี้ เด่นอาวุธหนักครับผมมื้อนี้19หลังครับผม ที่แรกมี20แล้วมันเสียหนึ่งครับผม <laughs> มื้อนี้เด่นอาวุธหนักครับผมไม้มันกว้างครับมื้อนี้เลยเอามาหลายครับ เด่นอาวุธหนักอย่างเดียวครับมื้อนี้ บ่ได้เอาบ่วงมานำมื้อนี้ นี่ผมได้เหยื่ออันนี้ ได้ข้าวจีแล้วก็ห้ำกับขี้ไต่ครับผม ซื้อขี้ไต่มาแทงหนึ่งครับผม มีแต่ไม้ครับผมจักสิใส่ได้บ่ดอกครับผมผมก็ขัวไว้แล้ว ใส่บ่ได้เดี๋ยวจังว่ากันครับผม นี่ก็ ตัวสิเดินมาไม้นี่ก็ มาว่าท่านเขาจักเทื่อครับผม มาเหมือนได้เขาใส่แล้วก็เลยบ่ได้ใส่จักเทื่อครับผมไม้นี่ ไม้นี่ก็กว้างเติบอยู่ครับผมก็เลยเอามาหลายครับผม กะจักสิได้โตบ่ล่ะครับผมเพราะว่าเขามาใส่หลายเทื่อแล้ว มาเหมือนใดก็มีแต่คนใส่ครับผมบ่ได้ใส่จักเทื่อ มื้อนี้ก็ได้ใส่แล้วครับมาไวครับมื้อนี้ย่านบ่ได้ใส่ ไม้ก็ Haa Yoo กครับช่วงนี้ครับผม โอ้หากินยากแล้วครับหนูมันก็ สีลงสาขึ้นโพ่นแน่ครับ ช่วงนี้ Haa Yoo กแน่ครับผมไปครับผมฝากไปใส่ก่อนมันสิคำ นี่ครับไม้ เป็นไม้สาครับผม ผมใส่อ้อมไม่พุ่นนะครับ อ้อมสาไปพุ่น ทุนกับสาคือกันครับผม มื้อนี้มากับตากล้องครับพุ่นตากล้องไปย่างสำรวจเมืองแล้วครับผม มีอยู่ว่าซั่น พุ่นครับ สาติดกันหกแห่งครับพุ่นถ้าพุ่นคัก ใส่อ้อมเลยครับผม19หลัง กับเหยื่อสลับกันใส่ครับผม ใส่แนวอะไรล่ะเดี๋ยวค่อยไปเมืองครับผม มาเหมือนได้มาว่าท่านเพิ่นอยากเทียครับผมไม่นี่ คนใส่หลาย บ่ฮู้ว่าสิยังโตบ่ดอกครับผม เอามันไปมันครับไป บ่ฮู้สิยังโตบ่ดอกครับไม้นี่ บ่ได้มาจักเทื่อ มาบ่ทันเพิ่นครับผม เอา หนาที่ยังอยู่ครับมีห้อยอยู่ เอาไว้นี่หลังนึงครับผม วันนี้ เล่นอาวุธหนักครับวันนี้ บ่ได้บ่วงมาเลยครับผมได้แต่อาวุธหนักมาเลยวันนี้ ไม้ก็เริ่มหายากแน่แล้วครับผม ลมก็ เริ่มหนาวมาอีกแล้วครับช่วงนี้ทั้งลมทั้งหนาว กลางเว้นก็ลมอยู่ครับผมกลางคืนแห้งลมแห้ง เดี๋ยวออกมาบ่ เหยื่อมื้อนี้ก็ มีข้าวจี่ครับผมห้ำ กับขี้ไต้ครับผม ขี้ไต้ก็จักแนวใดดอกครับผม เดี๋ยวสิใส่สลับกันเด้อครับผม ข้าวจี่สิใส่ห้ำนำ โรยนำก้นครับผม ครับผม ข้าวจี่ผม ที่ร้านเอ้ย ลูกหลานมาหาดักหนู Haa Yoo หากินเด้อมื้อนี้ มาใส่กับหนู ขอให้มันหมานเด้อครับผม ได้ จักหางก็ได้ครับผมจักหางก็เอา ขอให้ได้ก็พอแล้ว บ่ได้กินได้อยากครับผมบ่ได้เอาหลายดอกได้หลายก็บ่ว่าครับผม บ่ได้แบ่งคนอื่นกินนำครับผมมันได้หลาย บ่ได้ค่าน้ำมันรถ ค่าขนม ค่าขนมตากล่อง ใส่ห้ำนำครับผม บ้านนี่แหละครับผม ผมไว้จังหน่อย ลมครับวันนี้ลมเย็นดีครับผม ไปมาใส่ห้อง โอ้ย หน้าที่มีโตอยู่ครับผม มันหูครับ ไม้นี่เทื่อสิได้มาเนาะ มาบ่ได้ก็เห็นแต่คนใส่อยู่ผมก็เลยบ่ได้ใส่จักเทื่อ วันนี้ก็มาไวเลยครับบัด นี่ครับ ขี้ไต้ โอ้ผมไปซื้อมาเป็นแท่งครับผม ผมไปซื้อมาเป็นแท่ง มีแต่ไม้ไหมมีแต่เศษไม้ ขี้เลื่อยไหมโอ้ เอาไปขัวแล้วมึงจิล่ะ ว่ามันผงอันนี้ มันผงไส้ผงดินครับผม โอ้ เอาไปขัวอย่างดีครับผม มีแต่เศษไม้เศษอะไร ก็เลยใส่อันนี้นำครับผม นี่ครับผมเตรียมมานำอยู่ นี่ครับผม ข้าวเหนียวธรรมดาครับผมตัวนี้บริจีครับผมเอามาคลุกเลย เอามาปั่นใส่ครับผม ปั่นใส่สีตัวมันอันนี้ครับผมมันเป็นอันนี้ยังสีแม่แต่ผมขัวแล้ว สีไต้สีมาแทงหนึ่งครับผมเนี่ยได้ยังสีละนี่ โอ้เอาปั่นเขาจังสีครับผม แล้วยังเอาที่เหลือห้วยครับ จักสีได้ผลหมดแล้วครับผมลองมือครับผม สีไต้อีหยังบุเนียวนี่ ลองมือครับผม ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเด้อครับผมฝากกดติดตามเนี่ยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตากล้องผมนะกับผมเองครับ ต่อไปครับ ฝากให้เด้อครับผมผู้ใดมากก็ได้ เฮ็ดเรื่อยๆแหล้วครับมีใดแน่บ่ใดแน่คือกันแหละครับ บ่ได้มานซุมือครับผม ช่วงนี้หนูมันหายากครับ ไม้ก็มีหน่อยคนก็ใส่หลายครับผมมาว่าท่านก็บ่มีหม่องใส่ มาไว้หลายก็ฮ้อนแดดครับผม เนาะแล้วก็เอานี่ห้วยครับผมเนี่ย ยุบห้วยเลยครับ โอ้มึงซื้อมามีแต่เศษไม้ไหมครับนี่ ยุบห้วยเลยครับ ห้วยข้างๆห้วยไปกลับเลยเหรอครับ เอา แต่ก็หอมอยู่ดอกผมขัวไหมครับผม เอามาแข็งมาไม่ลำใหม่เนาะ โอ้ยเขาตัวผมดอกนี่ร้านค้า เนาะ เดี๋ยวแต่มันเดี๋ยวครับผม อยู่กันนี่แหละ ไป ล้างสุดท้ายแล้วครับผม ใช่แล้วคำ เกือบคำครับผม หาโมงบัวล่ะ นี่ครับผม เนี่ยข้าวจีมื้อนี้ใส่สองสูตรครับผม ข้าวจีกับห้ำแล้วก็ ข้าวเหนียวบวกขี้ไต้ครับผมข้าวเหนียวธรรมดาบ่ได้ปิ้งครับผม สำหรับผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยกับตากล้องผม ขอจากตัวนี้เด้อครับผมมื้อนี้ จาก2-3หางนี่เด้อครับผม ก็ได้กินได้ยาที่ๆหรอกว่างนี้เลยหลังสุดท้ายแล้ว ทางเรียนมัน อ๋อมาเด้อครับผมเดี๋ยวพี่เลย ขอในเด้อ ขอไปกินในเด้อครับผม ขอไปกินแหน่จะหาง หางก็ว่าไป2-3หางก็ว่าไปครับผม อ๋อใจหันนะห้ามน้ำ ประมาณนี้แหละครับ เอาห้ำห้วยน้ำกลนครับผม เอา เมื่อยครับผมเสียจีแล้ว เดี๋ยวค่อยออกมายามแล้วกันครับผมเหมือนแรงออกมาอยู่ดอกเพราะว่าของมาหลายมื้อนี้ ได้ของมาหลายมาใส่ไว้หลายครับผม ต้องมายามครับผมเดี๋ยวเขาเอาไปกินก่อนเพื่อเขามายาม เพื่อเขามายางเมืองของเขา เอาเดี๋ยวพอกันมื้อแรงครับผม เดี๋ยวผมพากันเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวพอกันมื้อแรงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ 2 ทุ่มกว่าครับผม ลมครับผมมื้อนี้ ลมบักแฮงเลยครับ ได้เวลายามหนูแล้วครับผม เดี๋ยวออกไปยามเบิ่งหนูครับผม ใส่กับเหล็กไว้ 19หลัง มื้อนี้ก็ขอมายามหนูครับผม เจ้าที่เอ้ย ลูกหลานมายามเบิ่งหนูเด้อมื้อนี้ ก็ขอให้ได้จักหางสองหางเด้อครับผม ได้หลายกว่านั้นก็บ่ว่าครับผม ดูแลรักษาลูกหลานนำเด้อครับผม มื้อนี้มันฮกแฮงครับผม ปลอดภัยอันตรายเด้อครับผม ไปครับผม มานบ่เฮา มันมานเด้อ ปู่เอ้ย ขอจักหางแหน่เถาะ พอได้กินได้อยากครับผม หลังแรกอยู่ไสล่ะ โอ้ หลง เอ้า อยู่ไสวะ หลังแรก หลังแรก อยู่ไสล่ะ โอ้ ย่างไกล ให้มันเหยียบแล้ววะ หลังแรกกะบ่มีครับผม เงียบ ไป หลังแรกครับผม ขอหน่อยเด้อครับผม เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย ปู่เอ้ย ขอจักหางแหน่ ลมแฮงครับผมมื้อนี้ โอ้ อันนี้ก็อยู่ซื่อครับผม หนูบ่ทันเข้าเลย ยังบ่น้อหนู แม่นเขาไปกินเบิดแล้วบ่ อยู่ไสแหน่บุญน่ะ ก้านคอบ่ โอ้ บ่ครับผม มีพอแต้มบ่ ขอจักหางแหน่ เจ้าที่ครับ อยู่ไสล่ะ มีจักหางบ่นี่ โอ้ กับบ่ติงบ่หยังเลยครับผม ไป ยังหลายอยู่ดอกครับผม ลมก็แฮงครับผมมื้อนี้ อีกหลังหนึ่ง โอ้ เอ้า บ่แม่นเขาไปกินเบิดแล้วบ่ มาบ่ทันเขาจักเทื่อ การข้อบ่ นั่นดี โอ้ เรียบร้อยครับผม การข้อ บ่ทันตายพร้อมครับตัวนี้ เนี่ย เรียบร้อยครับผม แต้มหนึ่งแหละ นับหนึ่งแหละครับผม ว่ามันสิบ่ได้โต ครับ บ่ทันตายครับผมเนี่ย เอา มาแล้วครับ เห็นโตแล้วครับ เหยื่อข้าวจี่ครับตัวนี้ เอา เก็บก่อนครับ เรียบร้อยครับผม แต้มหนึ่งแหละครับ ลูกมันครับผม โอ้ เอา ส่ำนี้นะครับ กระดูกกำลังกรอบเลย ว่าแต่สิบ่ได้แต้มหนึ่ง เอา หางแรกครับผม หางหนึ่งแล้ว มาแล้วครับบัดนี้ ไป เบิ่งต่อครับผม มาทันเครื่องทางอยู่ โอ้ ดี โอ้ ย่างหาบักโดน อยู่นี่เอง เป็นไดหลังนี้ แน่ หลังนั้นคือฟงไปหั่น อยู่บ่ กลับทำงานอยู่ครับหลังนี้ อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ อยู่อยู่ครับ เห็นหางล่ะ หางตัวน้อยแฮงครับผม ตัวน้อยแฮงครับ โอ้ มาถืกจั่งใดน้อหล่าเอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อ มึงแหม ลูกน้อยมันอีหลีครับผม หนูท้องขาวน้อย นี่ครับ หนูท้องขาวน้อยครับผม โอ้ย นี่ จับโม่ใหม่กันจั่งซี้แหละครับ หนูหยังกับเขาเบิด เหยื่อข้าวจี่ครับนี่ เอา เดี๋ยวปลดออกก่อนครับ สองแต้มแล้วครับ มันหังน้อยแฮงครับผมตัวนี้ เอาบ่ได้ครับผม มันบ่พอเอาครับผม โอ้ หนูท้องขาวน้อยครับผมนี่ มาแต่ไสบ่นี่ นี่ล่ะ กับโม่มันเป็นจั่งซี้แหละครับผม เขาเบิดซุหนูครับผม ตัวน้อยตัวใหญ่เขาเบิด เอา ตัวนี้บ่เอาครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้นกให้กากินครับผม ไป ฮูมันอยู่นี่ครับผม ไป ดูเบิ่งต่อครับผม ยังหลายอยู่ เห็นสองแต้มแล้วครับมื้อนี้ เอาได้ตัวเดียวครับผม ตามนี้ดิ โอ้ อันนี้ขี้ไต้ ผมย้านได้เปลี่ยนใหม่อยู่ครับผม ย้านเอาห้ำห้อยไว้อยู่ เอา เดี๋ยวยามมันแล้วมันก่อน ก็จังเอาห้ำห้อยใหม่ครับผม เปลี่ยนเหยื่อใหม่ผมเตรียมมานำอยู่ ขี้ไต่บ่ขอเลยครับ มันบ่แม่นขี้ไต่หรอกครับมัน เศษไม้แม่เราบ่แม่นขี้ไต่ดอก โอ้มึงห้อยมันมาหากินครับผม หนูสิหลายอยู่ครับผม แต่ขี้ไต่บ่ทำงานเลย โอ้ สุดท้ายแล้วการข้อบ่ เฟื่องปกไว้ครับผม การข้อบ่ บ่ครับผมผดว่างขอรออยู่พุ่นครับผม เอา เดี๋ยว ย่างกลับไปเดี๋ยวเอาห้ำห้วยหมองมันมีขี้ไต่น้ำครับผมหลังใดใส่ขี้ไต่เอาห้ำห้วยไว้น้ำ เรียบร้อยครับผมขึ้นนี่ ได้2แต้มครับผม ได้ ตัวนี้พอเอาอยู่ครับ แต่อีกตัวหนึ่งมันหนูต้องขาวหน่อยครับผมบ่เป็นตาเอาครับตัวนั้น ก็เลยบ่เอาครับผมก็เลยโยนให้นกให้กากินครับ ได้เหยื่อเขาจี้ครับนี่สองตัวนี่แหละ เขา กลับลังเขาจี้ครับ ขี่ไต่บ่ได้เรื่องเลยครับผม ขากลับผมก็เอาห้ำไปห้อยเบิดแหละครับ เดี๋ยวรอลุ้นมื้อเช้าอีกรอบนึงครับผมคืนนี้ก็ได้ไปแต้มเดียวครับผม เขาสองหลังได้เอาไปตัวเดียวครับผมตัวนี้ก็พอได้กินอยู่ครับตัวนี้ กระดูกอ่อนๆเลยครับนี่กระดูกกรอบๆเลย เอาไปพอกันมื้อเช้าครับผม เข้าบ้านแล้วครับ ลมเย็นมากแล้วครับผม เดี๋ยวไปพอกันมื้อเด้อครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ6 โมงกว่าครับเช้านี้ หนาวครับผมมื้อนี้น้ำหมอกลงครับ หนาวกว่าเมื่อวานครับผมมื้อนี้โอ้มืดจังหมดเลยครับนี่ เวลาออกยามหนูแล้วครับผมเช้านี้สิได้พ่อโตบ่เมื่อคืนได้ไปแตะแต้มหนึงครับผม แต่หนูเขากลับอยู่2ตัวครับผม แต่เอาแต่ตัวเดียวครับผม อีกตัวหนึงมันตัวหน่อยแห้งครับผม หนูต้องเขาหน่อยครับผมมันเขากลับ เอาเช้านี้สิได้พ่อโตบ่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นมันกันเด้อครับผมไป ขุนนก ก้อนเต็มอยู่ทึ่งปลายไผ่เลยครับผม กินครับผมเช้านี้ หมอกลงครับเมื่อเช้านี้ ได้หนาวกว่าเมื่อวานเมื่อวานหมอกบ่มีมื้อนี้มีหมอกแล้ว เอาเดี๋ยวไปลุ้นเมืองหนูครับผม ได้พ่อโตบ่เช้านี้ได้ยังหาง เมื่อคืนมีแต้มอยู่เช้านี้มีแต้มบ่ เดี๋ยวไปลุ้นเมืองกันเด้อครับผมไปไป หลังแรกแหกมานบ่ การข้อบ่ นั่นดีหลังแรกครับผม หลังแรกก็โดนแล้วครับพุ่น โอ้มีแต่ใส่หนีบ่หนู เอา หลังแรกครับผม แต่มันก็ตัวน้อยครับผม ปล่อยได้บ่นี่ แต่มันบ่ทันตายครับผม หน่อยแห้งครับผม โอ้ปล่อยไปสิตายบ่นี่ เอา เดี๋ยว ปล่อยก็ได้ครับผมเพราะมันตัวหน่อยแห้ง เดี๋ยวปลดออกก่อน บักเถิกหน่อยครับผมเดี๋ยวสิปล่อยมันครับผมมันสิรอดบ่มันบ่ทันตายครับผม มันหน่อยแห้งปล่อยมันไปก่อน ไปลาไป ไปไปได้บ่ ไปได้บ่ ไปได้บ่นี่โอ้ย ไปไหมไปได้บ่ เอา เดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อนคันมันบ่ไปก็จังเอาครับผม หมุนต่อครับผม โอ้ย ถือไปตัวหนึ่งนะครับ หางเอาว่างไว้มันสิไปได้บ่ โอ้ตัวนี้บ่เขาเลยตัวนี้ เด่น น้ำหมอกลงเปียกเบิดครับผม เด็ก การคอบ่ โอ้ บ่ครับผมลังนี่ มีแต้มเดียวอีหลีบ่ครับผม เออ บักเถิกหน่อยไม่ใส่ดอกมาเขา โอ้เมื่อคืนถืออยู่นี่ครับลังหนึ่ง สองมาบ่ถือเลยบัด บักเถิกหน่อยมาใส่ดอกครับถือบ่หันลังแรกเลย เออ บรรยากาศครับผมเช้านี้ เย็นน้ำหมอกครับน้ำหมอกลงหลาย ไปดุนเมืองต่อครับผม มีอีกบ่เช้านี้ ครับครับโอ้โตหนูเห็นหางแล้วครับ เฮ้ย ลูกมันอีกแล้วครับผม โอ้มาถือเนี่ยไดน้อ ตายบ่นี่ เรียบร้อยขอรอเลยครับลูกมัน ลูกน้อยมันอีหลีครับผมหนูพุก เมืองค้นมันก็หูครับผม น้อยอีหลีครับผมนี่ โอ้เอาเดี๋ยวค่อยปลดออกครับผมมันตายละ เมือง ลูกมันครับผมนี่ แม่มันไปใส่นี่เขาไปกินเบิดแล้วบ่ โอ้ย คือมีแต่ลูกมันเนาะ แม่มันไปใส่เบิด นี่ก็ถืออีกแล้วครับ โอ้โตหนูแหม แฮะ มีแต่น้อยเลยครับ เหยื่อนี่เขาแต่หนูน้อยบ่ครับผม นี่ที่แหละครับ ตัวที่สามแล้วนี่ โอ้ หนูตัวอื่นมากัดมันเบิดเลยครับนี่ ต้องเข้าหน่อยอีกแล้วครับตัวนี้ หนูใหญ่มากัดมัน โอ้แต้มที่สามครับ <laughs> แต้มที่สามกับตัวซ้ำอีหยังนี่ มีแต่ดุนลูกมันตัวนี้ครับผม เอาเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม คือมีแต่ใส่นี่เนาะ นี่บ่เข้าครับผม มีแต่ใส่ซ้ำ นี่แหละ ใส่ไงบ่มีบ่ บ่แม่นยังแต่หนูน้อยบ่ครับผมหนูใหญ่เขาเอาไปกินเบิดล่ะ เขาจงไว้ให้แต่ลูกมัน โอ้ย นั่นนี่ก็บ่เข้า เขาจงไว้ให้แต่ลูกมันบ่ครับผม มาบ่ทันเขาจักเทื่อ ฮึ ฮึ เออ ตัวซ้ำนี่ก็พออันนี้อยู่ครับผมนี่ แต้มที่สี่แล้วครับ เอา อย่างน้อยก็ เห็นโตอยู่ครับผม ซ้ำนี่ก็พอเอาอยู่ครับผมนี่ ซ้ำนี่ก็พอเอาอยู่ครับผม แต้มสี่แล้วครับนี่ เอาเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผมว่างหันละ ยังแต่ใส่หน่อยแล้วครับหนู เนียนไปใส่เบิด ทางนี้ผมบ่ได้ไปใส่ครับนี่ เดี๋ยวสิมาซ้ำอีกอยู่ครับนี่ทางนี้บ่ได้ใส่เลยนี่ บ่หัน นี่ทางนี้ก็บ่ได้ใส่ไว้ครับ บ่ได้ใส่ไปเลยครับนี่แถวกลาง ใส่ไปนี่เหลืออยู่นี่2-3หลังเลยครับนี่ ใกล้สิเบิดแล้ว เข้า4กับ เข้า4แต้มครับผม สิเอาจะได้จักโตดอก เอ้าดังนี้ก็โดนคือกันตัวนี้ โอ้หนูมีใส่หนีดีตัวนี้ หาเต็ม เต็มที่หาครับนี่ มึงมันสิเอาได้บ่ล่ะ มึงจะล่ะโอ้ยยังมากัดมัน ยังมากัดมันบ่นี่ เอ้าจะสิเอาได้บ่ล่ะครับผมหนูดอกขาวหน่อย ก็มาเก็บ หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายการข้อบ่ เรียบร้อยครับผม บ่การข้อครับผมว่างขอรออยู่คือเก่าอยู่เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม เรียบร้อยครับผมเช้านี้ โอ้พอขอเป่าบ่ได้ครับผม หนูมันเข้ากลับอยู่ครับผม หาแต้ม แต่ตัวหนึ่งมันบ่ตายครับผมปล่อยไปแล้ว มันมีไอ้ตัวน้อยๆครับหนูเนี่ยมีแต่หนูในซ้ำนี่นะครับนี่ มึงจิล่ะ ขอรอกิเลอยู่ครับผม สิเอาได้จักตัวดอกครับผมนี่อย่าเอาให้นกให้กากินอยู่ครับผมนี่ โอ้ย หนูมีแต่หนูหน่อยครับผม หนูใหญ่เขาเอาไปกินเบิดแล้ว เอา อย่างน้อยก็ได้ผลอยู่ครับผมเหยื่ออันนี้เขาจีคือเก่าแหละครับผม ไอ้เหยื่อขี้ไต้กับเขาอยู่หลังหนึ่งบ่หลังสองหลังนี่แหละครับผม รวมเขาทั้งเบิดก็7อันครับผม7หลัง มันเขากับ มันขึ้นเขา2อันครับผมเอาไปตัวเดียวครับผมตัวนึงกับตัวน้อยคือกันผมก็เลยบอก สองมาเขาหาหลังครับผม อย่างไหนเอาไปตัวเดียวอยู่ครับคือกันครับผม โอ้มันมีแต่ลูกมันไหม ตัวใหญ่มันเขาเอาไปกินหมดแล้ว กับหนูสองข้าวหน่อยครับผม ก็เอา อย่างน้อยก็ได้ ถือหางอยู่ครับผม มึงจีละครับผม ตัวนี้ตัวงามกว่าหมูครับนี่ เสียเอาได้ตัวเดียวหรอครับนี่ตัวนี้แหละ โอ้ยมึงจีละมีแต่ขอรอเกเรครับนี่นี่พี่ โอ้ย เอาผมเป็นยังครับผมอย่างหน่อยกันมีแต้มอยู่2แต้มครับผม คือเสียเอาได้2ตัวแหละครับ ขึ้นตัวหนึ่งกับเสาอีกตัวหนึ่งครับผม ที่เหลือก็สิโยนไว้ให้นกให้กาครับผม เอา สำหรับผู้ใดผ่านเข้ามาก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากแน่ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม ในต่อไปครับผมมื้อนี้ก็หนาวครับผม น้ำหมอกลงครับมื้อเช้าเลยหนาวแห้งก็เมื่อวานน้ำหมอกบ่มีครับเมื่อวาน มื้อนี้น้ำหมอกลงเลยหนาว นี่ก็สวยแหละครับผมมันยังเย็นอยู่เลยครับผมนี่7 โมงกว่าละ เอา ฝากไว้เด้อครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมแน่ บ่มีหยังหลายหรอกครับคลิปนี้ก็เอามาหากินซุมื้อซุมื้อนะครับผมมื้อใดมื้อบ่คือกันแหละครับผม ตั้งแต่ก็ใส่ไม้เก่าแน่ก็บ่ได้ก็ลงให้มือคือเก่า มาไม้ใหม่แน่ก็ มาบ่ทันเพิ่น มันเหลือแต่ตัวน้อยครับผมก็เหลือไว้ให้ เอาหากินไปจังซี่แหละครับแถวบ้านนอกบ้านนา มีมือใดมือบ่แหละครับของอยู่ในหูครับผม กำหนดบ่ได้ดอก เอา ผมมีอย่างไรเหรอครับผมฝากไว้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ